อุ้ยเก็บเลยครับ ลูกงามปานนี้ครับ สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง มิติใหม่ของการถ่ายคลิปเพื่อให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับผม เป็นการถ่ายคลิปช่วงกลางคืนครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิพามาเก็บบักสีดาเด้อครับ นี่ครับ บักสีดากิมจูข้างเฮือนครับ เป็นไงครับพี่น้อง การที่เฮาปลูกข้างเฮือนมาดีจังซี่นะครับนะ เก็บตอนไหนก็ได้ กินข้าวแล้วครับ หาของหวานครับ คนมีอายุเนี่ยมันต้องหาแนวของหวานเนาะครับเนาะ เห็นบ่พี่น้อง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดปลูกข้างเฮือน เฮาบ่ต้องไปซื้อเขาครับ มาฮอดปุ๊บเฮาก็เฮ็ดจังซี่เด้อครับ นี่ ก็เช็คเบิ่งเลย โอ้ นี่ขาวแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เป็นไง สุดยอดบ่ มิติใหม่ของการถ่ายคลิปลงช่องยูทูบพี่น้อง สุดยอดบ่ นี่ เห็นบ่ มาเลยครับ มาฮอด นี่ เป็นไงนี่ ลูกขาวๆครับพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย เก็บเลยครับ ลูกงามปานนี้ครับ นี่ ดึงเลยครับ เป็นไงพี่น้อง มิติใหม่ของการถ่ายคลิปฝรั่งกิมจูครับ วิธีเก็บแบบใหม่ครับ แบบชาญฉลาดครับพี่น้อง บ่ต้องเก็บกลางเว็นครับ เก็บกลางคืนครับ สุดยอดบ่ครับพี่น้อง หลายๆคลิป หลายๆช่องเก็บบักสีดากลางเว็นครับ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมาจัดเลยครับ นี่ เก็บกลางคืนครับ บ่ฮ้อน สบายๆ ไฟส่องมาเลย เห็นบ่ครับ ลูกสวยๆครับ งามบ่ครับพี่น้อง อุ้ย สุดยอดบ่ครับ นี่พี่น้อง ปลูกเองกินเองนะครับผม นี่ เบิ่งเอาพี่น้องเด้อ สุดยอดบ่ มาเบิ่งกลางคืนนี่ครับ นี่ เป็นไง นี่ เต็ม นี่ บ่มีฮ้อนครับพี่น้อง บักสีดา สวนเจ้าของเก็บตอนใดก็ได้ตั๊ว พุ้น งามๆ พี่ หน่วยงามเลยนี่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ๆ ค่อยเก็บมื้ออื่นครับ ลูกสวยๆครับ เป็นไง คลิปหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับ ฝากผู้เข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อ กดติดตามให้กำลังใจหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนะครับ ผมมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อ บ่ได้มาลักเด้อเสียงนี่ครับ นี่บักสีดาเห็นบ่ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดห่อไว้อย่างดีนะครับเด้อ เป็นไง เดี๋ยวเบิ่งเด้อนี่ครับ มันเป็นตางามแท้ เอ้ย พี่น้องเป็นไง สุดยอดบ่ โอ้ย ปลูกเองกินเองครับ อยู่ข้างเฮือนนี่ละ เก็บเลย ได้แล้ว เป็นไงพี่น้อง เก็บง่ายๆ หาง่ายๆ ปลูกเองกินเองครับ พู้นเต็มอยู่ อาญะ นี่ ลูกนี้เก็บอีกแล้วเด้อครับพี่น้อง เป็นไง ลูกงามๆ เลย สวยๆ ปลูกเองกินเองครับ ปลอดสารพิษ ไปเบิ่งลูกอื่นต่อครับ เป็นไง มิติใหม่ของการเก็บบักสีดากิมจูนะครับ ปลูกเองกินเองครับ คือบ่พี่น้อง คลิปนี้เป็นต้อง ยอดต้องเป็นหมื่นเลยเด้ พี่น้องเฮามาเยี่ยมชมเฮา ป๊าด หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจัดหนักเลยครับ นี่แหละครับ ข้อดีที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเคยได้เว้า ปลูกเองกินเอง ปลูกข้างเฮือนครับผม สบายสบาย อยากกินตอนไหนก็มากินครับ พี่ ดาวรุ่ง มีแต่หน่วยขาวๆ เลยเด้อครับ พี่ โอ้ย สุดยอดเลยดิ โอ้ย มีแต่ลูกขาวๆ เด้อครับพี่น้อง โอ้ย เต็มแจ่มเลยเด้อ โอ้ย เบิ่งดาวรุ่งเฮา โอ้ย ลูกขาวๆ งามๆ เลยครับพี่น้อง โอ้ย พี่ เอ้ย เป็นไงนี่ งามบ่ครับ งามเลยเนาะครับเนาะ เอ้ย ที่สุด หน่วยงามๆ ครับ มิติใหม่ครับ ใครเขามาเบิ่งช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนี่ต้องตะลึงเลยครับ มิติของการเก็บฝรั่งกิมจูครับ เฮินเขาเก็บกลางเว็นนะครับ ฮ้อนแดดครับ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดบ่เก็บกลางเว็นครับ เก็บกลางคืน สบายสบาย นี่ โอ้ย ขาว มีแต่หน่วยขาวๆ ครับพี่น้อง นี่ ห่อเองกินเองครับ ข้างเฮือน พี่ โอ้ย มีแต่ดาวรุ่งตัวนี้ ยังบ่ฮอดเวลาเก็บเด้อครับ นี่ก็ดาวรุ่งอีก โอ้ย ลูกงามๆ เลย เป็นได้เหตุและผลพี่น้อง คันเป็น FC หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิได้เห็นแน่เนาะครับเนาะว่า หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเคยแนะนำว่าปลูกข้างเฮือนครับ ปลูกข้างเฮือนก็กินได้ครับ บ่จำเป็นต้องไปซื้อเขาครับ นี่พื้นที่ปลูกใส่ปอกเลย ใส่ท่อเฮานี่ เห็นบ่นี่ ง่ายๆ อ่ะ นี่อีกหน่วยหนึ่งครับ โอ้ย หน่วยนี้คือเหี่ยวะ มันหลุด ว่ามันเกือบสุกแล้วบ่ พี่ เรียบร้อยพี่น้อง เก็บเรียบร้อยก็มาแล้วครับ นี่เห็นบ่ เหตุและผลที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดว่า ปลูกเองกินเองครับ บ่ต้องไปซื้อเขา อยากกินก็ไปเก็บมา เห็นบ่ครับ เรียบร้อย มื้อนี้เก็บมาห้าหน่วยพอครับ ปลูกเองกินเอง ปลูกข้างเฮือน ง่ายๆ สบายๆ บ่ต้องไปซื้อเขาพี่น้อง เห็นบ่ มิติใหม่ของการเก็บบักสีดากิมจูเด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ ข้อดีที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดบอก ปลูกใส่ปอกเฮาข้างเฮือน ห้าหกต้น กินหมดปีสี่ชาติ บ่ต้องไปซื้อเขา กินข้าวแล้ว ซุมผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเนาะ คือว่าแหละ มันกินข้าวแล้วก็ต้องหาแนวล้างคาวล้างปากเนาะ บางคนบ่มีก็ โอ้ย ไปหาซื้อนั่นซื้อนี่ แต่การเฮาปลูกผลไม้ข้างเฮือน บ่ว่าสิเป็นบักสีดา ส้มโอ เห็นบ่ครับพี่น้อง กินแล้วก็ย่างไปข้างเฮือน มันมีอยู่แล้ว ไปเก็บมา มาฮอดก็มาล้าง ล้างฟันกิน ปลูกเองกินเองเนาะ ความปลอดภัยบ่ต้องพูดถึง สบายสบาย ฮู้โตอยู่ ปลูกเองกินเอง ไปฉีดยาก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องคือออร์แกนิก ความปลอดภัย เฮาก็ต้องเลือกก่อน เห็นบ่พี่น้อง หน่วยงามๆ เห็นบ่ ขาวๆ ปลูกเองกินเอง สำบายใจบ่ครับพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ เลย นี่ พู้นนะ เอ้ย ความปลอดภัยบ่ต้องพูดถึง เก็บสดๆ กินข้าวแล้วก็หาแนวล้างปากล้างคาวเนาะพี่น้องเนาะ เก็บมา กินหมดปีสี่ชาติที่ผมปลูกมาตั้งแต่ปลูกปุ๊บ หน่วยส่ำเดือน 10 เนาะ ที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเคยไปเบิ่งแล้วก็ไปห่อครับ พอไปห่อมา ไปเอากระดาษมาห่อกันนี่แหละครับ กินหมดปี ต้นหนึ่งนี่ โอ้ ออกหมดปีสี่ชาติ ต้นหนึ่งนี่ โอ้ มีบ่ต่ำกว่า 40-50 หน่วยครับ มันเปลี่ยนมันไปเรื่อย มันบ่หมดเด้ครับพี่น้อง เฮาดูแลดี บำรุงดีครับ มื้อนั้นที่หลายคนเห็นเลยครับ การเด็ดดาก เห็นบ่ครับ พอเด็ดแล้วเฮาเก็บมันก็สิเป็นประมาณนี้ครับ เห็นบ่นี่ ดากบักสีดา นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง มันสิหน่วยขาวงาม นี่ปลอดภัย สบายใจกิน พี่น้องเฮาคันได้ปลูกคือว่าละ แนะนำเสมอครับ ปลูกเองกินเองสบายใจครับ บ่ต้องไปซื้อเขา ประหยัดแน่นอน 100% เป็นไปได้ก็อยากให้ทุกท่านลองไปปลูกเบิ่งนะครับ ปลูกถิ่มไว้จักสองสามต้น มีปอกเก่ามีหยังก็ได้ ปลูกใส่ดินเลยก็ได้ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ สุดท้ายท้ายสุดหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ฝากแนวคิด แนวเฮ็ดเล็กๆ น้อยๆ เป็นแนวทางนะครับพี่น้องเด้อ เพื่อไปประยุกต์ใช้ในบ้านเจ้าของ แนวทางดีๆ แนวคิดดีๆ ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดได้มาทดลองเฮ็ดแล้ว มาได้ผลจริง ปฏิบัติแล้วได้จริงครับผม สะดวกจริงครับพี่น้อง กินข้าวกินปลาแล้วก็อยากกินผลไม้ก็เดินไปหยิบเอาข้างบ้านเฮา สุดท้ายท้ายสุดดีๆ ครับผม ฝากกดติดตามหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำเด้อครับผม สวัสดีสวีดัสครับผม